มาก่อนหลังกันเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ก่อนครับ เกณฑ์ก่อน นะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่เมืองนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ใหญ่ นะครับ คณะกรรมการหมู่บ้าน
หมู่ 10 บาทได้เสนอ
บ้าน นะครับ วันนี้ก็ได้รับ ที่เป็นประเพณีนะครับ
ทีนี้
ขอให้ เตรียมนะครับ พร้อมทั้งหมดเราได้มาสู่มาคารวะ พ่ออาจารย์มนตรี สิงห์ใจมา เนื่องในโอกาส
สีนั่งตัวคนได้บอก คนน้อยอะไรนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน ฟังก่อน
สองรอบเลย เหมือนหน่อยอะ
โอ้ ดังๆ ดังหน่อย เกณฑ์ด้วยครับ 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 เกณฑ์ด้วย
เอาไว้
เกณฑ์ด้วย
เดี๋ยวขอให้พรปีใหม่นะ เอวัง โหนตุ เอวัง โหนตุ อัจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี ปีใหม่เก่า ปีเก่าล่วงล้นป๊นไปแล้ว ปีใหม่แก้วยอดธนพรก็มารอดมาจอดมาเถิง หมายมีนายกกฤษดา แสงแก้ว ผู้ใหญ่สมศักดิ์ กำลังแข็ง ผู้ใหญ่ชนะโรจน์ แก้วนาลี ตลอดเถิงผู้ใหญ่พิทักษ์ อินจักจักร และญาติพี่น้องลูกหลานทุกท่านทุกคน ก็บ่เหลืออย่างเฮ็ดต๋ามจารีตประเพณี ก็ได้น้อมนำมายังมัทธุบุปผาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ น้ำเทียน พร้อมน้ำอบน้ำหอม น้ำก็มีส้มป่อย เพื่อจะมาขอสุมาคารวะต๋นตั๋วแห่งข้าผู้ทำหน้าตี้ครูอาจ๋ารย์ แม้นว่าท่านตังหลายได้ล่วงเกินเรื่องกายวจีใจ๋ ใดบ่ดี ข้าพเจ้าทำไปแล้วก็ขออโหสิกรรม ขอหื้อเป๋นบาปเป๋นกรรมต่อกั๋นและกั๋น ต่อนี้ไปไปหน้าขอหื้อท่านทุกคน จงมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดเวลา มีอายุมั่นยืนยาว ปราศจากสัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย เสนียดจัญไร อย่าได้มาใก้มาไก๋ อยู่ก็หื้อมีกามีชัย ไปก็ขอหื้อมีโชค ถ้าแป๊ศัตรูหมู่มาร หลับก็ขอหื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน ไปตางเหนือก็ขอหื้อได้ ไปตางใต้ก็ขอหื้อมี ไปวันตกวันออกถึงตลอดไปเลย คิดสิ่งนึ่งประก๋านใดขอหื้อสมความมุ่งมาดปรารถนา คิดอย่างที่ต้องก๋านนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดี ต๋ามพระบาลีคาถาพระพุทธเจ้าเทศนาไว้ว่า สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ขอแจ้งกำหนดการนะครับ ว่า เราจากบ้านท่านอาจารย์มนตรีแล้ว เขาก็จะไปบ้านท่านอาจารย์ธวัฒน์ ต่อบ้านอาจารย์ธวัฒน์เสร็จนะครับ มาปิดท้ายรายการที่บ้านผู้ใหญ่ทองศักดิ์นะครับ ซึ่งจะมีทั้งท่านนายก ทั้งผู้ใหญ่บ้านครับ อยู่ทุก อะไร บ้านผู้ใหญ่ทองศักดิ์นะครับ ขอแจ้งกำหนดการนี้ครับ พี่น้องเฮานะครับ ที่ได้มาร่วมการทำบุญ ในการรดน้ำดำหัวนะครับ ตามฮีตตามประเพณีต่อไปนะครับ
ไปไหนก่อน ต่อก่อน อาจารย์ธวัฒน์
ไปแล้วครับ ผมไปฝากไปเขียนเตียนอยู่ เตียนยังไม่ได้เขียนนะ เอาเตียนไปปูจาอยู่